สวัสดีค่ะทุกคน ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ถ้าจะรักก็ไม่ต้องรอสิ If you want a chance baby let me know if you รอไม่ไหวมา ถ้าเธอยังไม่รักกันฟังฉันก่อนไม่รักกัน I just need you with me เธอนี่แหละ my heart beat รักเธอแต่เมื่อไร แต่มันไม่เข้าใจบางทีอยู่คนเดียวแต่มีเธอมาทำฉันหวั่นไหว และนี่คือฉันเปล่ามีเธอแต่หัวใจเต้นว่างเปล่าใจบอกยังไงบอกไปเธอก็ไม่เข้าใจ ถ้าเธอยังไม่เคยได้รู้ว่าฉันนั้นคอยแอบ missing you ไม่รู้ว่าควรบอกเธอเมื่อไร If you're alright อยากบอกเลย ถ้าจะรักก็ไม่ต้องรอสิ If you want a chance baby let me know what you รอไม่ไหวมา ถ้าเธอยังไม่รักกันแต่ฟังฉันก่อนไม่รักกัน I just need you with me เธอนี่แหละ my heartbeat You making me feel so right ให้ใจเธอก็บอกว่าไว้สงสัยหัวใจเธอโดนเอาไปแล้วไงไม่ได้เจ็บไม่ได้แปลว่าไม่รักเธอแค่ไม่รู้ว่าเธอจะเผลอ มารักกันได้ยังถ้าเธอยังไม่เคยได้รู้ว่าฉันนั้นคอยแอบ missing you and if you're down let's go tonight if you're alright อยากบอกเลย ถ้าจะรักก็ไม่ต้องรอสิ If you want a chance baby let me know if you รอไม่ไหวมา ถ้าเธอยังไม่รักกันแต่ฟังฉันก่อนไม่รักกัน I just need you with me เธอนี่แหละ my ใจแต่สงสัยว่าเธอคิดเหมือนฉันบ้างไหม ว่าถ้าเราคบกันแล้วจะเป็นอย่างไร Baby you know I'm for real มีแค่เธอรักเธอคนเดียวรอไม่ไหวเลยบอกเธอได้ไหม Yeah รอไม่ไหว my heartbeat So good เธอนี่แหละ my heartbeat ขอบคุณค่ะ Bye ใครที่เข้ามา
I say
No thanks I don't give a
babe
No thanks
ถ้ามันไม่ใช่เธอ baby Gotta say I'm sorry
No thanks ทำไมเธอฉันต้องมาเกรงใจไม่ได้เหงาอะไรจริงๆ No I don't need anything เธอเห็นไหม I hurt tonight อย่ามา มาคิดแค่ฉันทำไม I like you ต้องเป็นเธอเท่านั้นอย่ามาหาเหตุผลจากฉัน 'Cause I like the way you are. จะชอบแบบไหนฉันก็ต้องได้แบบนั้นนี่ก็ได้มันไม่ใช่ฉัน Better run when you hear that 'Cause I'm coming to get ya. I get what I want, everything in one click. ไม่ต้องรอใครไม่ let me kiss สักนิดแต่ถ้ามันเป็นเธอ you're the one to be with. But if it's not, then that's ไม่ใช่ใครก็ได้แต่ต้องเป็นเธอเท่านั้นถึงมีคนที่เหมือนเธอแต่มันก็ไม่เหมือนกันปล่อยเขาแค่ฉันมากกว่านี้ปล่อยเพราะมันก็ดีแค่ไหนไม่ใช่ใครก็ได้มันได้แค่เธอ เข้ามา
I say I don't give a babe. ถ้ามันไม่ใช่เธอ baby. Gotta say I'm sorry.
ไม่ใช่ไม่มีคนจะเข้ามา take care ไม่เลยไม่ยิงแต่ที่ฉันกลัวไม่ fair ไม่ได้ต้องการใครก็ได้เข้ามารักกันฉันก็แค่รู้สึกมีความสุขที่ได้รักใคร What I want, everything in one click. ไม่ต้องรอใครไม่ let me kiss สักนิดแต่ถ้ามันเป็นเธอ you're the one to be with. But if it's not, then that's ไม่ใช่ใครก็ได้แต่ต้องเป็นเธอเท่านั้นถึงมีคนที่เหมือนเธอแต่มันก็ไม่เหมือนกันปล่อยเขาแค่ฉันมากกว่านี้ไอ้เพราะมันก็ดีแค่ไหนไม่ใช่ใครก็ได้มันได้แค่เธอ
I say I don't give a babe.
No thanks ถ้ามันไม่ใช่เธอ baby.
Gotta say I'm sorry.
ชอบคนแบบไหนเพราะฉันก็ไม่ได้ห้ามและไม่ต้องมาบอกกับฉัน
You don't have to tell me, I don't wanna know.
ฉันชอบเธอแบบนี้ไม่ต้องมามีข้ออ้างก็เพราะนั้นมันสิทธิ์ของฉัน
You don't have to tell me, I don't wanna know.
ไม่ใช่ใครก็ได้แต่ต้องเป็นเธอเท่านั้นถึงมีคนที่เหมือนเธอแต่มันก็ไม่เหมือนกันวันนี้เพราะมันก็ดีแค่ไหนไม่ใช่ใครก็ได้มันได้แค่เธอ Hey, yeah. Hey, yeah, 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 yeah.
Gotta say I'm sorry.
No thanks. ขอบคุณค่ะไหนขอเสียงทุกคนตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ ขอดังกว่านี้ได้ไหมคะ ปีดนะคะ ซึ่งก็ประกอบในโฆษณาของ Toyota Yaris Ativ Hybrid นะคะ แล้วก็เอ่อเพลงที่ สอง ก็เป็นเพลง No Thanks นะคะเมื่อกี้ ส่วนเพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงที่แอลลี่เพิ่งได้ปล่อยมาเลย เฮ้ย มีใครได้ฟังเพลง But You ของแอลลี่บ้างแล้วไหมคะไหนขอดูหน่อย ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยฟังนะคะ ก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลย เป็นเพลงฟังสบายๆ ค่ะ Yeah, มา I'm lost in the seasons. I don't wanna fall, but I'm catching feelings. Well, you tell me you're not. You told me I'm better off bearing my feelings, but didn't you know? I told you I'm sorry for the way I'm feeling, but didn't you know that I'm crying, thinking about you? Three words that I can't tell, but it's true. This feeling that I can't help for you, just me and nobody else but you, but you. Please don't spring into conclusions. I can't help feeling this way. I'm sorry I sold you a story, but I'm feeling the same. You told me I'm better off bearing my feelings, but didn't you know? I told you I'm sorry for the way I'm feeling, but didn't you know? That I'm crying, thinking about you. Three words that I can't tell, but it's true. This feeling that I can't help for you, just me and nobody else but you, but you. Thinking about you, three words for someone else, meant for you. These feelings that I can't help. Love for nobody else but you, but you.
ขอบคุณค่ะ นั่นก็คือเพลง But You นะคะ ก็เพราะว่าเป็นเพลงที่แบบสมมติเดินอยู่ในห้างแล้วใครร้องเพลงนะ ร้องเพลงนี้คนหลายคนก็จะ อ๋อแอลลี่นี่เอง ให้เดาว่าเพลงอะไรคะ <laughs> แน่รู้กันอยู่แล้ว <laughs> แปลว่าจริง เป็นเพลงประจำตัวจริงๆ ก็เอ่ออุ้ยขอขอแนะนำเพลงเมื่อกี้ก่อนนะคะ เป็นเพลงเอ่อ But You ก็สามารถไปดู เอ็ม วี ได้แล้วนะคะ ที่ YouTube ของ โฟร์ วัน อี เอ็น ที นะคะ แล้วก็ไปฟังได้ในทุก streaming platform นะคะ And for any English speakers that are walking by, I have a new song called But You that just came out yesterday. So you can search it on YouTube or any streaming platform. Just search But You, B U T Y O U A L L Y, because ALLY is my name. <laughs> So yeah, thank you so much and ดูสวัสดีค่ะ <laughs> ฝากไปฟังเพลงใหม่หนูด้วยนะคะ ช่วยกันร้องได้ไหมคะเพลงนี้ จริงหรือเปล่า รอดูนะคะ อ๋อ ยัง Intro. We found somewhere between you and I ลองมารักกันสักทีดูไหม ลองดูไหมถ้าอยากจะได้หัวใจฉันต้องใช้หัวใจ เอามาแลกใจของเราเก็บไว้ ลองดูไหมแค่คอยถามว่าได้หรือเปล่าก็สิ่งไหนเธอบอกฉันไว้ใส่ใจฉันเหมือนเดิมทุกวันก็พอ ไม่ต้องเห็นฉันที่ละลาแค่ไม่เพลอใจตอนฉันหาทำได้ไหมไม่อยากเท่าไรแค่ลองดูเธออยากให้เขารักเธอแค่รักเขาก็พอจะรู้เองว่าเธอจะให้เขาโดยไม่ต้องขอและถ้าหากเธอรักเขาจะมากพอแค่จะทำให้เขารู้สึกมีความหมายพอรักเขาได้แค่มองตาอยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love ไม่ต้องเขินแค่อยากเข้ามาก่อน อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love ถ้าจะ kiss อย่าหลบสายตาร้องกัน Show me how to love, how to love. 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 Hey, show me how you do it. How to love, how to love. I'ma teach you how to love. Go with the flow like me. 너는 널 가르쳐 네 옆에서 알은 척해 번쩍 소리 틈에 없지. You say please Don't look away 안 보지 마 서로 집중하게 이렇게 다 같이 서로에게 거짓말을 서로 말하기 아니면 하기 오늘 너는 하루 종일 동안 이어폰처럼 들리지 않을 계속 뒤엉켜 웃고 싶은 집이지만 울어 위험쳐 Make me feel I just can't find in love with you. You can feel my whole life, make it last
อยากให้เขารักเธอแค่รักเขาก็พอจะรู้เองแล้วเธอจะให้เขาโดยไม่ต้องขอ และถ้าหากเธอรักเขาจะมากพอแค่จะทำให้เขารู้สึกมีความหมายพอ รักหัวใจแค่มองตา อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love ไม่ต้องเขินแค่อยากเข้ามาก่อน อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love ถ้าจะ kiss อย่าหลบสายตา ร้องพร้อมกันค่ะ Show me how to love, how to love. Your turn. ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง How to love. Show me how to love, how to love. ขอเสียงดังๆได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญ
ก็จริงๆ หนูได้เอ่ออยู่กับโตโยต้ามาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ เพราะว่าคุณพ่อก็แข่งรถอะไร
ค่ะ อ่
ครับ
อย่างนี้ แล้วก็โตขึ้นมาพอได้เป็นพรีเซนเตอร์
า
แล้วก็ได้ขับรถโตโยต้าก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ทุกวันนี้หนูก็แบบฝึกขับรถ
อ่
อ่
ก็ขับโตโย
า
า
ต้าทุกวันนะคะ ไปทำงานไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ค่
ก็
ครับผม
ะ
รู้สึกว่าแบบอยากจะแชร์
ครับ
แบ่งปันประสบการณ์ที่สนุกสนุกกับโตโยต้าของแอลลี่ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ
นะครับครับ
เพราะว่าคือทุกคนอาจจะคิดว่าหนูแบบ เอ้ยอาจจะเป็นสายชิลๆหรือเปล่า
อ่า
แต่จริงๆก็
ค่ะ
sporty เหมือน
อ่
อ่ามีความส
กัน
า
ใช่แบบ
ปอร์ตด้วย
นิดนึงนิดนึงก็
นิด นึงนิดนึง
เวลาขับรถก็เฮ้ย
อ่
นี่
นิดหน่อยอะค่ะ
า
แต่แต่เวลาขับรถแล้วอีไม่ค่อยดีนะ
ไม่ไม่ไม่แค่แบบวู้
อ๋อ
มีความแบบปรื๊ด
อ่า
นะครับ
ปราดมีความแบบว่าขับแล้วสนุกค่ะสนุกมาก
ครับผม
อืม
จริง
นะฮะถ้าอย่างนั้น
ก็คือเหมาะกับรุ่น จี อาร์ Sport มากเลยเนาะ
ใช่แล้ว
ๆใช่ค่ะ
ถามเรื่องฟีเจอร์หน่อยดีกว่าฟีเจอร์ที่น้องชอบเลยกับรถคันนี้อะไรที่ชอบบ้างครับหลายอย่างก็ได้นะฮะ
ค่ะ อืม
หลายอย่างมากค่ะ เริ่มเริ่มแรกแล้วกันคือช่วงล่าง
อ่
อ่
ของรถค่ะ ช่วง
า
า
ล่างของรถก็คือดีมากๆขับแล้วสบายที่สำคัญก็คือปลอดภัย
ครับ อ่า
อ่า
ทั่วกรุงเทพเลยค่ะ
จริงเหรอคะเป็นคนขับเองเลยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ บังคับให้ทุกคนเป็นคนนั่งเพราะเพื่อนเพื่อนขอขับหนูก็แบบไม่ อันนี้รถแอลลี่
อ่
เอ
ห้ามขับ ห่ว
า
อ
งเป็นคนห่วงรถ
เอ
ค่ะ
เพราะรถแบบเก๋มากไงคะเราจะ
อ
อ่า
แบบไม่ให้คนอื่นขับง่ายๆ
เดี๋ยวเราอาสาเป็นคนขับเองเลย
ให้เขาไปซื้อโตโยต้าขับเอง
อ่า
ให้เป็นรถของเขา
ใช่ค่ะให้เขาไปซื้อ
ครับ เออวันไหนจะขับไปไหนบอกพี่ด้วยนะพี่ชอบนั่งอะพี่ไม่ชอบขับเลยฮะ
ได้ ได้ค่ะต่างจังหวัดบ้างค่ะ
เออ
ครับผมนะฮะ เออดีจังเลยเนาะ
นะคะก็ เป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะคะ
นี่
นี่นะคะเผื่อใครที่อยากจะแบบใช้ชีวิตแบบคนรุ่นใหม่นะก็ตามน้องแอลลี่ไปได้เลย
ครับ ตามน้องได้เลย น้องใหม่ครับพี่มี
ค่ะ ซิ่งเขาจะเป็นยังไง แต่ว่าก่อนจะออกไป
ครับ
วันนี้น้องแอลลี่บอกว่ามีของรางวัลมามอบให้กับทุกคนด้วย
เฮ้
อ่
อ่
ยนี่แหล
า
า
ะ
เอาล่ะเลยนะครับในรถคันนี้ คืออะ
คืออะไรคะ
ไรใครอยากตอบใครอยากตอบชูชูฮะ
เฮ้ย
เร็วค่ะ
นี่
เฮ้ย
เอา
ไม่มี
เพราะ ประหยัดน้ำมันนะคะอ่า
อ่ามีไหมมีไหม
หมดละ
อ่า
เชิญเลยค่ะรถ Toyota Yaris Ativ ของเราค่ะ ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดเท่าไหร่คะ
อ่าให้ชูอะไรดีให้ชูอะไรดีดูทันไหมเนี่ย
อุ้ย ชู โอเคหนึ่งสองสามอุ้ย
เออ
คนไหนคะ
หนูมองไม่ทันอะ
สามคนสามคนไงสามคนไง
สามคนอ่ะโอเค
เอาน้อยออกไงสามคนเอาน้อยออกไงอ่าตอบฮะ
โอ้น้อยออกอ่ะ อ่า
สิบเก้าจุดสี่กิโลลิตรนี
นี่แหละ สุดย่อด
เชิญเลยค่ะ
อะไรใครอยากตอบยกมือครับ
อุ้ย
เอ้า
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีใครยกเลยเฮ้ย
เฮ้ยเร็ว
ไม่มีใครยก
อ่ะโอเคค่ะพี่
เป็นเด็กหน้าห้องตั้งใจฟังมาก
นี่ เราก็คิดว่าตรงนี้เขาจะยกมือตอบนะ
เออ
ตอบไม่ทันนะจำไม่ได้
บนเวทีแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปทดลองขับกัน
โอ้โห
ใช่แล้ว
เคยเคยไปทดลองขับที่ไหนมาก่อนไหมคะ
ก็จริงๆ หนูเคยเอ่อในในโซเชียลมีเดียของ Toyota ใช่
ครับ
อ่า
ไหมคะ ก็เคยไปแบบว่าทดลองขับแล้ว แล้วก็พาทุกคนทัวร์โชว์รูมของ
อ่า
Toyota แล้วกับโฟร์ตอน่นั้นนะคะ
นี
แล้วก็ได้ไปขับให้โฟร์นั่งแล้ว
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าไม่เป็นไร หนูขับดี หนูมั่นใจว่าหนูขับดี
เอ
เออ
มากค่ะ
อ
เดี๋ยววันนี้
ผมอ่านแล้วครับ
พร้อมไหมคะ
ส่วนใครที่บอกว่าอยากตากแอร์เย็นๆนะ
พร้อมไหมคะทุกคน
ค่ะ
อยู่ตรงนี้ได้เรามีถ่ายทอดขึ้นมาที่นี่
อ่ะ จริงปะเนี่
นี่
ครับ
ย
เลยจอใหญ่
ผม
ๆ แบบนี้เลยค่ะแอลลี่
ว้า ว ได้เลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปด้านนอกกันเลยค่ะ
ไปกันเลยคร
ไปกันค่ะ
ั
เชิญค่ะ
บไปเลยครับอ่า
สีเดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เนี่ย
ว้าวเฮ้ยนะ
สีแดงใช่อะไรสีแดง
มาปุ๊บ
นี่
นี่
เออ
นะครับทั้งหมดห้ารุ่นแต่ว่าวันนี้ที่นำมาให้
ค่ะ สี่ station เนาะ
ถูกต้องเนี่ยให้ดูน้ำหนักพวงมาลัยแล้วก็วงเลี้ยวครับอ่า
ค่ะ ค่ะ อืม
นุ่มหนึบ feel firm มากกว่านะครับรวมถึง station สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการใช้กล้องรอบคันในการถ่ายภาพต่างๆนะครับ ก็
เออ
จะไปทางนู้นไปเลย
ว้ายตอนนี้ก่อนอ่ะแค่มีจังหวะในหัวใจเท่านั้นเองนะแอลลี่เนาะเฮ้ยแหมไม่ใช่อย่างนั้น
อ่า
แอลลี่ข้างในห้องโดยสารเป็นไงบ้างคะ feeling เราเป็นคนนั่งแล้วเป็นไงบ้าง
เย็นสบายแล้วก็ชิลมากค่ะทุกคนได้หลับแล้วหน่อยนิดเดียว
ชิลมากเลยนะฮะ เออ
อ้าวเอามาหน่อยแฟนคลับ
นี่
สปอร์ต feel พวงมาลัยจะเป็น feel firm นิดนึงนะครับไวและคมขึ้นนะครับผม
ค่ะ
ไฟแดงครับหยุดครับ
ที่บอกนะให้ลองปรับน้ำหนักพวงมาลัยก่อนเนาะลองมาให้ลองขับดู
บอกนะเนี่ย
ตีโค้งเลย
กลับมาเป็น switch road ครับ